สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันพฤหัส ที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ ก็เมื่อคืนสามรัฐเดสมอเร่หมดนะครับ แล้วก็อีกอย่างนี้ วันทุกวันพฤหัสอ่ะไม่รู้เป็นอะไรครับสามรัฐไม่ค่อยจะมานะครับ ไม่ค่อยจะมา เงี้ยผมรันถือว่าผมรันต่อไปแล้วกันเนาะครับ ถ้าถูกใจเลขที่ผมวางตามแล้วกันครับ ถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูตัวเปิดรัสเซียแป๊บนะครับ รัสเซีย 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 โอเคเจอแล้ว เปิดที่บวกครับ ห้าแปดเก้าสองหนึ่ง ครับ ห้าแปดเก้าสองหนึ่ง นะครับ ตอนที่ผมคิดลบลบบวกบวกลบลบบวกบวกอยู่เนี่ย แต่อยู่บวกมากกว่าลบผมเลยจับที่บวกครับ สำหรับรัสเซียกับเยอรมัน สองสาม สองสามวันที่ผ่านมายังไม่มานะครับ มีอังกฤษอ่ะพอกล้อมแกล้มแต่เมื่อคืนหลุด <laughs> เดินสุดสี่ครับ วิ่งบนรูล่างสี่ครับ สามสี่หกหกครับ ห้าสี่แปดหกครับ เก้าสี่สองหกครับ มาศูนย์เข้าไปครับผม ก็สามตัวนะครับ ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ หก หก ศูนย์ แปด หก แล้วก็ ศูนย์ สอง หก ครับ ได้แนวนี้ครับสำหรับรัสเซียครับ เดี๋ยวเจอที่เยอรมันแล้วก็อังกฤษครับ สวัสดีครับผม